อี พี ที่แล้วเราเปิดกระเป๋าดาบพิฆาตอสูรกันไปแล้วนะคะ อี พี นี้ เรามาลองเสื้อคลุมดาบพิฆาตอสูรกันค่ะ เย้ ฮ่า เย้ เออ เย้จริงจริงจริง เย้ เย้
แม่มีเกมมาให้เล่นกันนะคะ จะให้ทายเสื้อคลุมว่าแม่จะเลือกเบอร์ไหน แล้วให้เกรซใส่ทายดูนะคะ ว่าจะถูกหรือไม่ถูก ลองเล่นกันดูนะคะ เอ่อ เบอร์หนึ่งแม่เลือกกิยูค่ะ เบอร์สอง ทันจิโร่ค่ะ เบอร์สามอันนี้ดีกว่า เนซึโกะค่ะ เบอร์สี่ นี่ค่ะ เซนนิสึ เบอร์ห้า นี่เป็นรูปนี้เลยผีเสื้อชิโนบุค่ะ เดี๋ยวเรามาลองดูกันนะคะ ว่าเกรซจะเลือกตามแบบที่แม่เลือกหรือเปล่า หรือว่าเกรซจะถูกกี่ข้อค่ะ มาเริ่มกันเลยนะคะ ข้อแรกเกรซทายถูกหรือเปล่า รู้แล้วใช่ไหมคะว่าแม่เลือกอะไรไปบ้าง ข้อหนึ่งถึงข้อห้า ข้อแรกถูกหรือไม่ถูกคะ ไม่ถูกค่ะ ข้อแรกแม่เลือกอะไรคะ กียูค่ะ ชุดนี้คือชุดอะไรคะเนี่ย
เซนิสึค่ะ ตรงด้านปลายจะเป็นสีส้มนะคะ ลายของเซนิสึจะเป็นสามเหลี่ยมค่ะ
อ๋อ
แล้วก็มีเส้นสีดำนะ
เป็นแบบนี้นี่เอง
แล้วก็มีตรง
เดี๋ยวมาดูข้อต่อไปนะคะ ว่าเกรซจะเลือกถูกหรือไม่ถูก ข้อสอง เลือกถูกไหมคะเนี่ย น้องๆช่วยกันตอบหน่อย ข้อสองแม่เลือกอะไรไว้นะ ถูกต้องค่ะ ชุดนี้คือชุดอะไรคะเนี่ย
ทันจิโร่ค่ะ พี่ชายของเนซึโกะค่ะ
อ๋อ ข้อสามแล้วนะคะ ตอบถูกกันกี่ข้อแล้ว จำได้หรือเปล่าว่าแม่ตอบข้อสามว่ายังไง ข้อสามตอบว่า เนซึโกะผิดค่ะ ชุดนี้คือชุดอะไรคะเนี่ย
กิยูค่ะ ผู้ช่วยทันจิโร่ตอนที่เนซึโกะจะกัดทันจิโร่นะคะ
อ๋อตอนแรกเลยใช่ไหมคะ เดี๋ยวข้อต่อไปมาดูกันนะคะ ว่าเกรซจะทายถูกหรือไม่ถูก ข้อสี่แล้วนะคะ ข้อนี้เกรซตอบถูกหรือเปล่า ชุดนี้เป็นชุดอะไรคะเนี่ย
เซนิสึค่ะ
เซนนิสึค่ะ ตอบถูกค่ะ เย้
เย้
ได้กี่คะแนนแล้วคะเนี่ย
สอง
สองคะแนนแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาดูข้อต่อไปกัน ข้อสุดท้ายว่าจะถูกหรือไม่ถ
ไปูดูกันเลย
ก ชุดสุดท้ายแล้ว เกรซตอบถูกไหมคะเนี่ย แม่เลือกชุดนี้ไว้หรือเปล่า ถูกค่ะ ชุดนี้ชื่อว่า
ชินาบุค่ะ เป็นเสาหลักนะคะ เป็นคนที่ชุดเป็นลายผีเสื้อนะคะ
ตอบถูกไปทั้งหมด สาม ข้อนะคะ
เย้ ผิดสองข้อนะคะ
ผิดสองข้อนะคะ สนุกกันหรือเปล่าคะ ตอบได้กันกี่ข้อ
ถ้าใครอยากให้เราทำคลิปวิดีโออะไร ก็บอกมาได้เลยนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe และกดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ บ๊ายบาย บ๊ายบาย